มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ด นี่ เฮ็ดน้ำตก น้ำตกเนื้อครับพี่น้อง ย่างพอหมาดๆ แล้วก็สิไปซอยเฮ็ดน้ำตกพี่น้อง นี่ นี่ครับ อีกเนื้อเนาะ เฮ็ดเร็วๆ นี่ครับ เนี่ย มีมันพร้อม เป็นตาแซ่บพี่น้อง ซอยจุแบบนี้ก็สิแซ่บคือกันเด้ หั่นซอยเนาะ มันก็คล้ายๆ อันนี้แหละครับพี่น้อง คล้ายๆ เสือฮ้องไห้ครับพี่น้องนี่ มีมันแซ่บนี่ เนี่ย สิเฮ็ดน้ำตกพี่น้อง แล้วก็มีต้มแซ่บเอ็นแก้วครับ เอ็นแก้วเนื้อ ต้มอยู่หลังบ้านอยู่พี่น้อง นี่ นี่หนุ่มบุรีรัมย์มาย่างอันนี้ก่อน นี่ครับ เนี่ย นี่พี่น้อง ไฟลุกพวนๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ พวนพี่น้อง ย่างอยู่หน้าบ้านเลย ใกล้พอแล้วมั้งนี่ น้ำตก เลือดซิบๆ แหน่จักหน่อยนี่พี่น้อง นี่พอไว้แล้ว เลือดซิบๆ จักหน่อย นี่ครับ อีกแผ่นหนึ่ง เนี่ย ใส่ไปเลย อันนี้ก็คือเป็นเนื้อ พี่น้อง แซ่บเนาะพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ แซ่บมื้อนี้ เฮ็ดน้ำตกเนื้อครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำตกครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินอัน อิหยังเกาะ อันน้ำตกเนื้อกับอันนี้ครับ นี่ อันเอ็นแก้วครับพี่น้อง แล้วก็มาเด้อพี่น้อง มาติดตาม เข้ามาสู่ช่อง อันเอานั่นมาแนะนำ เข้ามาสู่ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากินแซ่บๆ นำกันครับ มาสาวนครพนมเอามาให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ สิตักข้าว มาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มีน้ำตกครับ น้ำตกเสือฮ้องไห้ครับ เป็นเสือพร้อม อันนี้ครับ เอ็นแก้วครับ นี่ฮ้อนๆ เลย ตูๆ นี่ครับ เอ็นแก้วพุ้นนะพี่น้อง อายทวนๆ แล้วก็มีย่างนี่ครับ ย่างเสือฮ้องไห้พร้อมครับ กินกับแจ่วพี่น้อง ผักหลายๆ มา ง่ายๆ มื้อนี้ มาครับพี่น้อง มา ข้าวเหนียวบ่มีพี่น้องมื้อนี้ได้ใส่ข้าวเจ้ามื้อนี้ มาครับ มา เราตักข้าวกันมาแม่ลงมา
กินเลยกินเลย ใส่ล่ะนุ่มบักลาล่ะ
มาครับพี่น้อง
นี่ค่ะเลย
นี่สาวนครพนมก่อน
แน่มังกรมันสวัสดีครับมันเลยตื่น
เอายายตุ่ม
โอ้ หลายพอ
อาจารย์นี่มานี่ดีกว่า อะไรล่ะ นั่งเลยล่ะ มาเด้อพี่น้องตักข้าวอยู่ครับ
นั่นละ
ตักข้าวอยู่พี่น้อง
หน่อไม้หวานได้ล่ะแม่บ่ได้ต้มยากเด้อ เอาอันคือบ่หั่นฝอยๆต้มผัด
ใส่กาด
ผัดใส่พริกแกงนะใส่วุ้นเส้น
ต้มไข่หั่นก็ได้ เอามาพี่น้อง
ระวังนะ
หากับข้าวกับปลาออกมากินพร้อมกัน
เอาลูกอ่ะ
กินเห็ดกินแกงมา พี่น้อง มาครับ มาเลยมากินแบบนี้ครับพี่น้อง ต้มเอ็นแก้วแซ่บๆผักหลายๆ
อ่ะมีฟิตเนสด้วยนะมีฟิตเนสด้วยเป็น4 คนแล้ว
แซ่บครับ
เวลากินข้าวฟิตเนสก็จะลุกมานั่งอย่างนี้
พี่น้อง
งง
น้ำตกมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวผัดเลยพี่น้อง
เสียงแรงมาก
พริก
มีข้าวเหนียวไหมพ่อจะกินพ่อหิวข้าวปั่นไปพร้อมชอบกี่เบิดเลยข้าวเหนียวที่เหลือ
ครับ
ตกเนื้อ
เฮ็ดซ้ำนี่พี่น้อง
กินได้ไหมน่ะ น่ะได้บางๆแล้วนะ อร่อยนะ
แซ่บพี่น้อง ซื้อมา100พี่น้อง ได้ นี่ครับ คือบางกล่องครับ นี่ครับได้ย่างพร้อมเนี่ย เอ็นแก้วซื้อมา150ครับเครื่องกิโล ครับ น้อง
เจ้าเนาะ
บ่บางก็ได้มันเป็นเนาะ
นี่ข้าวมากินเหรอ
เอาไว้ละ
ก่อนบอก
พี่เนี่ย
ย่างแซ่บไหม
เคี้ยวนะ
เนี่ยนุ่มๆครับพี่น้อง
สั่นคนหวานนะ
ใช่ก็ตอนนี้ อืม อืม
เอามาเนี่ย
จุเสียมัน
มันลงเลย
พอแล้ว
นี่พี่น้อง
มากินมันมากินมันเย็นนะ
ไม่แสบปวด
จุเสือ อืม
สอง เน็กเสร็จเลย
อืม ครับ iPhone เหรียญหนึ่งฮัลโหล มันจะนี่ว่า อืมบ่แม่นมันนี่บ่ iPhone เขา บ้า พี่น้องกินกับข้าวเจ้า เขาสิบ่คล่องง่ายจังว่าพี่น้อง อืม กินกับ iPhone อืม
มาทั่วไปอย่างนี้ก็แตก ยังแมงอยู่ติแม่
เจ้าบ่ได้กินเด้
เออลืมเอาแมงออกมาเหมือนกัน
อืม เอ็นแก้วพี่น้อง อืม แซ่บ
เอ็นแก้วนี่มันเนื้ออันบ่
เนื้อเอ็นเนี่ย
ต้มไหนก็เปีย มันต้มมันแล้ว
เอาต้มมาให้แล้วแล้วเราก็มาต้มเอาอีกหน่อยนึง พี่น้อง
ไม่ลูก
น้ำตก คำใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้องข้าวเจ้าโอ้ย อืม อืม ใส่กับบักแข้ง
คนหล่อคนหล่อมันไม่ว่า ไม่หล่อนะ
อืม
กินข้าวเปล่าเหรอ
อืม
กินข้าวเปล่าเหรอ
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
มากินเร็วจังเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินข้าวต้มอร่อยอร่อย แล้วทองเยอะๆใส่แครอทด้วย
อืม แซ่บพี่น้อง
เสียงมันไปใส่แล้วค่ะ
มื้อคืนอยู่ค่ายมวยเพิ่นซื้อไปเฮ็ดครับ ติดใจ พี่น้อง เสือ
การบุคางเราไม่อยากเอา
อืม เจ็บ มันเจ็บแขวลูก วิทย์
มีข้าวเหนียวเนาะเสือนี่หอมๆพี่น้องนุ่มดีเนาะ
ก็มาตัวมือสอง วิทย์จะเอาอะไรลูก
ผักก็มีบักแตงบักแข้งพี่น้อง แซ่บเอ็นแก้ว
กลืนลึกเลย เอาข้าวป้อนใส่กลืนเลย พี่เน็ตเอ้ยเต็มแล้วการน้องลุงอ่ะ
อืม แนวกัดละอันที่บ่ให้กัดนั่นกัดดีดีอันที่ให้กัดบ่กัด
พี่น้อง อืม
อ่ะ อืม
อืม
อืม อืม ให้รสชาติแล้ว แอปเปิ้ลน่ะแอปเปิ้ล ดึงที่
ไม่เอา เกี่ยงทีมเลย มันเป็นคนแบบนี้
ตี ตีตี ตี ตีอะ ตีย่า ตีปาดที่โอ้ปวดปวดเลยว่าตี
พี่เนตสิตื่นมากินข้าวพร้อมซุมื้อพี่น้อง
ตี ตี ลูกแก่
อืม มักใส่เกลือซื่อๆเด้อ
ลูกแก่ ลูกแก่
หนังเรื่องหนังเนี่ย
เบิ่งบ่ได้เน็ตบ่มี
มันลงมาละ ก็2 นาทีเนี่ย
โอ้พี่น้อง iPhone หมดเผ็ดอยู่เด้อ iPhone
2 นาที
อืม
จัดไปทั่ว
กินสุกๆพี่น้องเอ้ย กินดิบช่วงนี้โรคมันหลาย
นะ อืม เนี่ยว่ากินได้ เอาอะไรหรอ ไม่มีอะไรเอาเลย หาอะไรอีก
ผักตอก ก็จักซอกมาสิเนาะ
นี่ไงนี่ไงของหนูอ่ะนี่ไงลูก นี่ไง
โอ้เผ็ดพี่น้อง เริ่มมาแล้วเผ็ด
สอก แต่ว่าช่องหายังมัน
เอาอยู่บ่เฮ้ย
เขาสิหาหมากเกี่ยวอะ
โอ้ มาแล้วเผ็ด
ยิ้มเปย
อิ่มแล้วบ่
ๆย่างเหรอ
อ๋อนี่มันกินข้าวหมดแต่บักหลามอยู่ว่านั่นนะ
พริกเนี่ยมึง น้ำแกงมึง
คือปอนเนี่ยเวลากินข้าว มีที่จอว่านางตัก เหนียวใส่ถ้วยป่นบัดนี้ เหนียวก็บ่ได้เฮ็ดกินไม่แล้วกินถ้วยเหนียวลูกเนี่ย
อืม ครับ ย่างก็ครับ เทิงเผ็ดเทิงร้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวก็ร้อน พอแล้ว อาหารว่างพี่น้อง แก้เผ็ด งุ่นไร้เม็ด น่องงัวพี่น้อง เหลือ
คนเกี่ยวพริกเกลือกิน น้องแม่น่ะ คนเกี่ยวพริกเกลือกิน
คน เอาคนใส่น้ำตาลใส่ รสดีใส่พริกผงจั่วตำ
นี่ไอ้ดังพี่น้อง ไปซื้อของน้ำนมมือลำเนาะที่เว้านี่นิทานให้ฟัง
วางนะบอกว่าเขตนั่นแหละ
คนอยู่บ้านพี่น้อง เนี่ย ตะกี้ไปเฮ็ดงานปูหินอ่อน อยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานปูหินอ่อนพี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นอยากกินอันนี้เนาะบ้านเพิ่นก็มีแต่บักกีโกยพี่น้อง บ้านเพิ่นติดป่ามีแต่บักกีโกยเนาะ เพิ่นก็อยากกินไปจ้ำเกลือเพิ่นกินน่ะมั้งเพิ่นเห็นอันนี้เป็นพวงเป็นพวงเนาะ
บ่ได้โตเป็นเนี่ยเอา อืม
เพิ่นอยากกินบักเงาะพร้อม บัดนี้กันหนุ่มบุรีรัมย์ก็ย่างซื้อเนื้อหมูเนื้อหยังอยู่ครับพี่น้อง
หน้าตามันแม่
มาฮอดร้านนี่ล่ะร้าน ผลไม้มีบักเงาะพร้อมเด้อยู่กรุงเทพปูหินอ่อนเนาะ เพิ่นก็ไปสั่งเขาเลยพี่น้องเงาะโลโกยโลเพิ่นว่ามันก็นี่บักยีโกยแหมเงาะโลโกยโลเพิ่นว่าบ้ากูย่างหนีเลยกับบักอวม นี่ บักยีโกยไอ้ดัง ไปคัดเรียกทหารก็รอรอดจริงจนพุ่น จนซัสดีกลับบ้านมาจนย่างไปถามเขาเนาะไอ้ดัง เนี่ยจะเอาขิงไหมผมรอดผมไม่ได้กลับบ้านเพิ่นว่า
อืม ข้าวป้อมไม่ลงก่อน
บ้าบ่ รุ่นทุ่มน่ะตุพุ่นเนาะ นครเนี่ยบอกฟัง
คัด บอกคัด
ดอกนี้ ดอกนี้มันออกเหรอ
อืม
แม่อีหลี เออ
อืม
<laughs> ดอกนี้ไม่รอด ใช่ไหมลูก
เราจะหาเขากินที่ในขี่เรา ง้อโลโกยโลละลูก
อืม
ทำหนอนมันขี้บ่อยยังไง มันขี้บ่อยยังไงลูก
โอ้เผ็ดพี่น้อง อืม ไปแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว ครับ ผู้ใดมาคลิปของหนุ่มบุรีรัมย์สาวนครพนมครับคลิปอันนี้ครับ นี่คลิป เสือฮ้องไห้น้ำตกครับพี่น้องครับนี่
ไหนดูดิ
ต้
เหี้ย
มเอ็นแก้วครับพี่น้อง
เหี้ย
ต้มเอ็นแก้ว ครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เบ้ง
Subscribe
เบ้งตดซื่อ
ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมกดกระดิ่งหน่อยๆเนาะ FC ครับตอนนี้ FC เพิ่นก็เข้ามาทักมาหยังดูครับพี่น้องเราสิตอบทีหลังเนาะพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์อิ่มแล้วครับเพชรเอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับแม่ปินนะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว